มาดูคลิปตลกตลกเจ้าหน้าที่ตำรวจลาว หาอาชีพเสริม สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา หกโมงเย็น ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องคิดเสียว่าเป็นคลิปตลกตลกนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจในสปป.ลาว หาอาชีพเสริม ในขณะที่ ตั้งด่านนะ เวลาว่างจากการตั้งด่าน ไม่มีรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องหาอาชีพเสริมหน่อย เพราะว่าเงินเดือนไม่พอกินมั่งนะครับ ดูไม่มีระเบียบวินัยการแต่งกายดูเป็นตลกไปเหมือนตลกคณะ หม่ำจกมกแล้วนะฮะดูไปดูมานะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเขาโฆษณาขายสินค้า อะไรนะครับลองไปดูคลิปนี้นะฮะทุกคน
โฆษณาดู
ได้ดี
ทาแล้วเป็นอะไร
นีเวีย ทาหน้ากันแดด ถ้าผู้ใดบ่มีฮิปมาซื้อ แล้วก็ป้องกันแดดให้หน้าขาว ถ้าผู้ใดสนใจฮิปมาซื้อ
เบอร์โทร
ถุงหนึ่งสิบพันกีบ
เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์สองศูนย์ห้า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  บ่มีแปดห้า
โฆษณาดู
ได้ดี
ทาแล้วเป็นอะไร
นีเวีย ทาหน้ากันแดด ถ้าผู้ใดบ่มีฮิปมาซื้อ แล้วก็ป้องกันแดดให้หน้าขาว ถ้าผู้ใดสนใจฮิปมาซื้อ
เบอร์โทร
ถุงหนึ่งสิบพันกีบ
เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์สองศูนย์ห้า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  บ่มีแปดห้า
นี่แหละครับทุกคน อันนี้คืออาชีพเสริมเจ้าหน้าที่ตำรวจในสปป.ลาว การแต่งกายชุดเข็มกลัดนะครับ ตลกนะครับ ดูตลกมาก รู้อยากขายของขายของนะ แต่พูดก็ไม่ถูกนะครับ ไอ้ที่ถืออยู่น่ะ มันไม่ใช่นีเวียนะ มันวัสลิน อ่า อยากจะขายอยากจะพูดก็พูดไม่เป็นนะครับ อืม ดูดูสิครับทุกคนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวนี่ผมฟังนะ ผมก็รู้เลยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันไม่ใช่ตำรวจอยู่ใน เอาง่ายคือไม่ใช่คนลาวแบบลาวลุ่มนะครับ พวกลาวไปทำลาวมุงลาวม้งนู่น ไปทางภาคเหนือของประเทศลาวนู่นนะครับ เหมือนพวกชนกลุ่มน้อยถ้าเปรียบเทียบนะ เหมือนพวกชนกลุ่มน้อยในสปปลาว นี่แหละครับพี่น้องสร้างความเสียหายภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสปปลาวอ่าก็อย่างคลิปก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันเมื่อวานนี้ที่ผมลงไป ที่ว่าอ่าคนลาวทะเลาะกันกับคนไทยอ่าเรื่องการขับรถนี่แหละนะครับ ทะเลาะกันอาจจะผมลงคลิปเมื่อวานนี้ผมฟังเสียงพูดแล้วก็ไม่ใช่คนแบบลาวอยู่ในเวียงจันทร์หรือลาวลุ่มเลยนะ มีแต่พวกลาวชนกลุ่มน้อยนู่นไปทางภาคนงภาคเหนือนู่นลาวมุงลาวม้งนู่นนะครับ ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้เรื่องอ่าอยากจะพูดอยากจะออกสื่อ อยากจะกลางอ่าคิดดูนะครับเมื่อวานนี้ที่ผมลงไปถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะที่ว่าท้ากันให้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจทะเลาะกันกับคนไทยอ่ะคนไทยคนหนึ่งขับรถปิกอัพอ่ะคนลาวสี่ห้าคน ถ้าเรียกตำรวจมานี่ไง ก็ตำรวจนี่ไง คิดว่าคนไทยจะรอดเหรอถ้าตำรวจกลุ่มนี้ไปอ่ะเจอก็โดนอีกนะครับนะปรับเงินไถเงิน เพราะว่ามันว่างจัดนะครับ มันไม่มีงานทำมันไม่มีอะไรจะทำอ่ะคนไทยที่ตกเป็นเหยื่ออ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวโดนรีดโดนไถอ่าคิดดูครับว่าเขาไม่มีเงินเดือนนะครับ เงินเดือนเขาน้อย เดือนหนึ่งสองพันห้าสามพันอ่ามันก็ต้องอาศัยอาอาชีพเสริม รีดไถบ้างเป็นธรรมดาอ่าขายสินคงสินค้าบ้างนะครับอ่าการแต่งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวดูนะครับ เสื้อข้างในก็ไม่มี เข็มกัดที่ใส่นะครับ เสื้อนี้ได้รีดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะผมถามหน่อยนะครับอ่าภาพลักษณ์ของประเทศเรา เจ้าหน้าที่ตำรวจลาวกลุ่มนี้เนี่ยเชื่อไหมว่าตอนที่ประชุมอาเซียนนะ ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปใกล้เลยนะเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มนี้อยู่ในแถวโน่นแถวเขตบ้านนอกชนบทนะครับ มาตรฐานตำรวจในลาวไม่เหมือนกัน อันนี้ผมแจ้งเลยนะครับว่าไม่ได้เหมือนกัน เหมือนตำรวจไทยนะครับ ชุดเดียวกันหมดมาตรฐานการแต่งกายตำรวจต่างจังหวัดในเมืองกรุงเทพอุดรขอนแก่น เหมือนกันหมดนะครับตำรวจในประเทศไทย แต่ตำรวจในลาวเนี่ยตำรวจในเมืองก็อีกต่างต่างกันนะอ่าชุดนี้ก็จะสีคล้ายๆกันนะฮะแต่ไล่ตั้งแต่เข็มกัดรองเท้าไม่เหมือนกันอ่าเพราะว่าเขาแยกชนชั้นกันอืมหมวกก็เหมือนกันอ่าตำรวจในลาวเนี่ยชุดชุดหนึ่งนี่ใส่เป็นปีอะนะครับอืม ไม่มันมันไม่เหมือนตำรวจไทยนะครับ เบิกมาทีละสี่ห้าชุดหกชุดนะครับ ลาวนี่ชุดหนึ่งใส่เป็นปี เผลอๆนี้นะครับ ลาออกจากราชการต้องเอาชุดมาคืนด้วยซ้ำเสียชีวิตแล้วก็ต้องเอาชุดมาคืนนะฮะเพราะว่างบประมาณไม่มีนะครับถ้าประเทศอื่นบริจาคให้ก็อาจจะได้นะครับอาจอาจจะได้ใส่ดีๆหน่อยนะครับ ถ้าการบริจาคยังไม่มาถึงเนี่ยก็ต้องใส่แบบนี้แหละนะครับ ใส่แบบเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวกลุ่มนี้แหละอืมไปเจอตั้งด่านนะครับ ต้องให้ความเคารพเขานะ เห็นเขาตลกตลกอย่างเงี้ยเนี่ย เวลาเจอเหยื่อเข้ามาเนี่ยเขาก็จริงจังนะจะบอกให้ พร้อมที่จะงับตลอดเวลานะทำเป็นเล่นไปนะครับเห็นเขามามาเล่นตลกตลกอย่างเงี้ยเนี่ย ยื่นเงินให้เนี่ยโหวิ่งใส่เลยนะครับ ผมนึกถึงตอนที่ไปขอแบบเออเจอนักท่องเที่ยวหรือเจอคนลาวที่ผ่านด่านมานะผมนึกถึงตอนขอกินน้ำแน่ตรวจไปตรวจมาเอกสารครบทุกอย่าง ไม่มีอะไรจะพูดต่อละ ขอกินน้ำกินได้แน่ขอกินน้ำเนี่ยคำว่าขอกินน้ำมันก็ต้องรู้กันแล้วเนาะในภาษาลาวเนาะถ้าถ้าถ้าตำรวจขอกินน้ำขอสูบยา ขอบุลุงบุหรี่เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ ก็คือหมายถึงเงินแหละนะครับขอเงินหน่อยก็ให้ไปแสนหนึ่งแสนกีบบางคนก็ให้ให้ให้ไปห้าห้าสิบพันกีบเจ็ดสิบพันกีบอ่าประมาณร้อยบาทอ่าห้าสิบบาทเขารับหมดครับเขารับหมด เพราะว่ามันเป็นอาอาชีพเขาอะดูลักษณะการพูดการจาการแต่งตัวเนี่ย คือไม่ได้ไปสอบตำรวจแล้วเข้ามาได้นะ คือคือยัดเงินบ้างบางทีก็เข้ามากันบ้างเป็นแทนพ่อเป็นแทนแม่เป็นแทนญาติพ่อเสียแม่เสียได้โควต้าอันนี้ตำรวจในสปปลาว เส้นทางการเข้ามาสู่ข้าราชการเป็นตำรวจของคนทั้งประเทศเนี่ยในลาวเป็นแบบนี้นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับท่านไหนที่เข้ามาสวัสดีครับสบายดี